สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาต่ำดูพู้แทนกับผมวิชิตติดทราประสบครับผู้สื่อข่าวกระท์ะสหนังสือพิมพ์ทันใจริวอินไส์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ฝ่ายกฎหมายหนังสือพิมพ์ทันใจดิวครับวันนี้เราพบกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับฐานะวันนี้ไปถึงวันที่สิบสี่ ครึสภาคมก็เหลือเวลาอีก20กว่าวันจะถึงวันเลือกตั้งนะครับแน่นอนครับพรรคการเมืองทุกพรรคต่างก็มีนโยบายมีแคมเปญอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายทีเดียวในทั้งที่ผมเองนั้นทำข่าวเกาะติดสภาหะืะเวลา4ปีที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นว่าในสภานั้นการปฏิบัติหิทิที่สสนั้นมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกมาเรื่อยนะครับ มีการยื้อยุดจุดกระชาก,กันบ้างทำกฎหมายให้ตกบ้างผ่านบ้างอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติของระบบรัฐสภาสิ่งหนึ่งที่ทั้งผมเองได้ติดตามอย่างมาตลอดก็คือว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งครับเป็นหรือเรียกพรรคเล็กมีสะสะหนึ่งเดียวแต่อาจหารครับอานหารอย่างไรครับความอานหารในข้อที่สองของคุณหมอรวิมัชมิธมดลก็คือว่าเป็นพรรคการเมืองเล็กอาจหาร นะครับประกาศนโยบายว่าจะได้คะแนนเสียงล้านเสียงขึ้นไปโอ้ฝังแล้วนะครับสสอ,อ,อย่างน้อยห้าผลอะไรที่เป็นนโยบายที่ดนใจพวกเราผมเองเนี่ยตัดสินใจแล้วนะครับไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังทรรมใหม่เมื่อวันที่19เมษายนที่ผ่านมาด้วยนโยบายเในต่อไปนี้ครับประการที่หนึ่งนี้นะครับทำวางท่อผ่านนะ้ำ โขงชีมูลแล้วก็ปล่อยน้ําลงสู่พี่น้องเกษตรกรภางอีสานนโยบายข้อ2ครับที่โดนใจผมมากๆเลยก็คือว่าเรื่องที่ดินทํากินครับพี่น้องเกษตรกร,ร,กรอยู่มาก่อนแล้วนะครับอยู่มาวันหนึ่งหลวงไปออกกฎหมายทับประชาชนกลายเป็นประชาชนผิดจะเป็นปลาสงวนป่าเสริมโทมหรือเป็นที่รับพสดุขณะน,น,นี้นะครับประเทศไทยเรามีกฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมาการนโยาบายที่ดินแห่งชาติหรือคอทชอแต่คอทชอนั้นนะครับเพียงแต่ว่าให้ออกคําสั่งให้อยู่ได้แต่นโยาบายของพักพลังธรรมใหม่ของท่านคุณหมอระวีม,มัทมาโดนบอกว่าก็ไปกันที่เสียใหม่ตรงนี้เป็นที่ป่าสงวนตรงนี้ประชาชนอยู่มาแล้วประชาชนที่อยู่มานานแล้วไม่รู้กี่สิบป,ปีไม่รู้ควรที่จะยกเลิกเพิกถอนในเรื่องของที่ดินที่เป็นป่าสงวนนะครับ แล้วก็มาออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นที่เป็นที่ไปอันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งในประการที่สามครับที่เราเก็บตกเข้ามาก็คือว่าพลังดันนะครับพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแต่นี่โดนใจครับเพราะว่าผมเองก็เป็นชาวพุทธนะครับเรามองเห็นว่าควรอย่างยิ่งที่จะนําพุทธศาสนามาเป็นศาสนาประจำชาติความขัดแย้งอย่างที่หลายคนหลายฝ่ายพูดถึงนั้นจะไม่มีเด็ดขาดแน่นอนนะครับวันพรุ่งนี้ครับ เราจะไปหาคำตอบจากคุณหมอรวีมาชมาดนและคณะซึ่งจะไปพบท่านที่พุทธมณฑน,นเพื่อสัมภาษณ์ขยายความในสามนโยบายคืนวานนี้และอาจจะมีนโยบายอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับวันนี้เราไปติดตามบางช่วงบางตอนนะครับทั้ง3เรื่องนะครับในเรื่องของผันน้ำโขงชีมูลในเรื่องของที่ดินนะครับในเรื่องของพุทธนะครับ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเราไปดูวข่าววันนี้ก่อนนะครับแล้ววันพรุ่งนี้พบกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปติดตามคลิปบางช่วงบางตอนก่อนครับข้อต่อไปอีสานจะต้องเขียวอีสานเขียวโดยวิธีไหนเราจะมีโครงการโขงเลยชีมูลพันน้ําโขงที่ถูกต้องกันฝนมาระหว่ังประเทศที่ไหลเข้ามาที่จังหวัดเลยระดับความสูงประมาณ220เมตร ทำระบบท่อส่งไปอีสานทั้งภาค20จังหวัดต่อไปนะครับครับนโยบายออกโฉนโดที่ดิน1ล้านกว่าแปลงภายใน4ปีครับคือกันเขตรานลอกเขต่าครับที่ชาวบ้านทำกินอยู่แล้วออกโฉนโดที้หมดโอเคไม่ว่าเป็นสปกราดตัสดุออกพรบรยกเลิกโอเคแต่ไม่ได้ยกเลิกทั้งระบบนะยกเลิกพื้นที่ที่ประชานทำกินให้ให้ปรชนได้ออกโฉนดที่อ พุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติแล้วประเทศไทยต้องเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก